พระนางจันทร์เทวี พระชายาพญาเจืองธรรมิกราช พระมหากษัตริย์แห่งแคว้นพะเยา ที่ทรงแสนยานุภาพเป็นใหญ่ในอาณาจักรลุ่มน้ำโขง ตามตำนานและประวัติศาสตร์ในพงศาวดารโยนก พระนางจันทร์เทวีเป็นพระธิดากษัตริย์ของเมืองปัว หรือเมืองน่าน บางตำนานกล่าวว่าเมืองพาน เป็นชายาพญาเจืองธรรมิกราช พระมหากษัตริย์แห่งแคว้นพะเยา ผู้เป็นใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง ตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งที่พญาเจืองพระชนมายุได้ สิบหก พระชันษา ช่วงที่พระองค์ยังไม่ได้ครองราชสมบัติ ซึ่งอยู่ในช่วงเจริญวัย ทรงศึกษาวิชายุทธศาสตร์ วิชาดาบ เพลงชัย จับช้าง จับม้า และเพลงอาวุธต่างๆ ได้พาบริวารไปคล้องช้าง และหยั่งเชิงเจ้าเมืองที่เมืองน่าน บางตำนานกล่าวว่าเมืองพาน เจ้าผู้ครองเมืองเห็นถึงฝีมือ จึงยอมรับในความสามารถของพญาเจือง จึงยกพระธิดา พระนามว่าจันทร์เทวี ให้เป็นชายา พร้อมช้างอีกหนึ่งร้อยเชือก พระนางจันทร์เทวีทรงเป็นพระชายา และขัตติยนารีที่ทรงปรนนิบัติพระสวามีมิได้บกพร่องตลอดพระชนชีพ ในตำนานหรือแม้แต่ในพงศาวดารโยนก ได้กล่าวถึงพระนางจันทร์เทวีไว้เพียงสั้นๆ แต่เชื่อว่าพระนางจันทร์เทวีน่าจะมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ ถึงแม้อาจลบเลือนไปตามกาลเวลา แต่อย่างไรพระนางเป็นสตรีเพียงไม่กี่คนที่ถูกจารึกไว้ในพงศาวดารว่าทรงเป็นหลังบ้านของพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง อนุสาวรีย์พระนางจันทร์เทวี ประดิษฐานอยู่ในวัดป่าสักคำ บ้านหนองหวี หมู่ แปด ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา สามารถมากราบไหว้พระนางจันทร์เทวีเพื่อขอโชคลาภและหน้าที่การงานได้ หรือขอพรพระนางให้สมปรารถนาตามที่ต้องการ